เนี่ยกำลังเดินอยู่ตลาดนั้นนินจาพอดีเลย แป๊บหนึ่ง ถ้าเป็น ไม่ไหวบอกนะ ถ้าหมดแรงก็บอกนะ
ไม่ถ้าอยากได้แบบอย่างเนี้ยทำหัว
มันลึกเราต้องล็อกล็อกบันไดเราต้องล็อกบันไดเดี๋ยวที่หลังนี้ เอาเบลดึงเบลออกมาเบลเนี่ย ไม่ผูกกลางหมดนะ ไม่ผูกไม่ผูกไม่ผูกนะ
โอเคเนาะ
บอกใส่ยังใส่แล้วกลับอีก
นี่นะครับสวัสดีครับกลุ่มแฟนเพจระยองทุกท่านทุกนายนะครับขณะนี้แอดมินศูนย์เจ็ดสี่นะครับพรบ้านบึงครับกำลังไลฟ์สดนะครับสะพาน
เขานั่งเล่นแล้วก็พลัดตกค่ะ
อ๋อนั่งเล่นไม่ได้ทะเลาะกันเหรอ
ไม่ได้ทะเลาะค่ะ
อ๋อ มาจากไหนอะ
กลับจากทำงานค่ะ ไม่ได้ทะเลาะไม่ได้มีอะไรค่ะ
แฟนเป็นอะไรเนี่ย
สำเร็จนะครับให้การสนับสนุนจุดเกิดเหตุนะครับ แอดมินศูนย์เจ็ดสี่นะครับตอนนี้กำลังลงมาแล้วครับโรยตัวลงมาแล้วนะครับสะพานใหม่ตอนเจ็ดนะครับชลบุรีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับในการช่วยเหลืออยู่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาได้แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สะพานใหม่ตอนเจ็ดชลบุรีครับ แฟนเพจซูมยองช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับนี่ช่วยเป็นสำเร็จนะครับช่วยขึ้นมาได้แล้วนะครับขึ้นได้แล้วนะครับนี่นะครับ นี่ครับขึ้นมาได้แล้วนะครับ นี่นะครับ นะครับ ไปแล้วนะครับนี่นะครับ แล้วก็พยาบาลนะครับ ปลอดภัยดีนะครับขอแฟนเพจระยองกดไลค์กดแชร์
รักกันพี่กอดกันดีกันนะดีกันนะพี่นะดีกันดีกัน
ไปแล้วนะครับ
ดีกันนะ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับครับครับดีกันนะ
ปลอดภัยดีนะครับ ซูมระยองช่วยกดไลค์กดแชร์ครับผมครับ ครับ
นั่งหันหลังครับพี่
อ๋อนั่งเหรอ
อุปกรณ์จาก คุณธรรมด้วยครับ
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนพี่นั่งนี้ก่อน นั่งนี้ก่อนนั่งนี้ก่อน นั่งก่อนนั่งลงก่อน นั่ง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 
ไงนะ พี่มันยังไงนะ มันทำยังไงตกนะพี่
แบบนี้นะครับ
อ๋อนั่งไปเอียงอะเหรอ ไม่ได้ทะเลาะกันนะ
ทะเลาะกับแฟนหรือเปล่า ทะเลาะกับแฟนไหม ทะเลาะกันนิดหน่อย
อ๋อมีปัญหากันนิดหน่อย
กันนิดหน่อย
แล้วเราได้ประชดจริงไหมพี่ อ๋อทะเลาะแต่ทะเลาะกันจริง แล้วก็นั่งเอียงแล้วก็ตกลงไปอะนะ
ได้เรียบร้อยนะครับขอขอบ